สวัสดีค่ะ น้องโบค่ะ นักเทคนิคการแพทย์ของโรงพยาบาลพัทลุงค่ะ จะมาแชร์ความประทับใจของเครื่องจิ๋วแต่แจ๋วเครื่องนี้นะคะ SmartPulse ของเราค่ะ ถามว่าประทับใจอะไรในตัว SmartPulse ตัวนี้ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ โบเริ่มทำธุรกิจมาประมาณสองเดือนนิดๆค่ะ การที่เราจะเข้าไปบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรา ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ หรือมีคนเข้ามาทักว่า คุณรู้หน้าตาดีขึ้นสวยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ การที่เราจะแนะนำให้คนอื่น เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่สามารถวัดได้ คือถ้าเราเป็นเป็นเป็นอะไรที่พิสูจน์ได้ มันจะทำให้คนแบบ อยากจะลอง โบก็เลยแบบ โอเค งั้นตัดสินใจซื้อ SmartPulse ตัวนี้มา ถามว่าความคุ้มค่า คุ้มค่าเยอะกว่า ที่จะได้ค่ะ เพราะอะไร อย่างน้อยเราสามารถวัดได้ทุกที่ ทุกเวลา ทุกคน แม้แต่โบอยู่เวรโบยังวัดได้ค่ะ แล้วพอเราวัดปุ๊บ ทุกคนจะ เห็นว่าความมหัศจรรย์ของเครื่องคืออะไร แล้วก็เห็นว่า เครื่อง วัดกี่ครั้งกี่ครั้ง คนได้ไทเลือดไทไหนก็จะเป็นอย่างนั้น โบเลยมีความสุขทุกครั้งที่ได้วัดเครื่อง SmartPulse ให้กับ คนที่โบรู้จัก ขอบคุณบริษัทที่สร้างเจ้าเล็กๆจิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้มาให้ในการเปิดใจในการทำธุรกิจของเรา ทำให้ปัจจุบันนี้โบก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ขึ้นตำแหน่ง คิว เอส บี พี ทั้งๆที่เริ่มทำธุรกิจมาได้ไม่นาน ขอบคุณ เจ้า SmartPulse จิ๋วแต่แจ๋วเครื่องนี้ของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ